เรียกได้ว่าเป็นงานวันเกิดที่อบอุ่นมากมากเลยค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมานะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของนักร้องลูกทุ่งนะคะ แอนอรดีนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะ เจ้าตัวจัดสองเด้งไปเลยค่ะทุกคน พิธีตอนเช้านะคะก็คือทำบุญเลี้ยงพระเปิดโรงแรมที่จังหวัดมหาสารคาม ที่ตนกับสามีบอยศิริชัยนะคะ ลงทุนทำธุรกิจด้วยกันนะคะ และช่วงเย็นนะคะก็เป็นงานเลี้ยงปาร์ตี้ฉลองวันเกิดให้กับอ่าแอนอรดีนั่นเองนะคะทุกคน และงานนี้ค่ะบอกเลย แฟนคลับเขาเบาได้ยังไง ไม่เบาเลยจ้า แฟนคลับบ้านฮักแอนบอยนะคะ ก็เลยจัดเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการโอ้โหแม่เจ้า ดูค่ะคุณ แบงค์เงินทั้งนั้นเลยค่ะคุณ ทุกคนอาจจะคิดว่าเค้กมันต้องเป็นแบบว่าทำมาจากแป้งต้องมีแบบว่าครีมนู่นนี่นะอ่ะเปล่าจ้ะเค้กอันนี้ไม่ใช่จ้ะเค้กอันนี้เงินเงินเงินและก็เงินเท่านั้นที่ knock everything จ้ะทุกคน อันนี้นะคะตกแต่งไปด้วยรูปของแอนนะคะ แล้วก็มีรูปคู่แอนบอยนะคะ ในโมเมนต์ต่างๆนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพิธีแต่งงานที่ผ่านมานั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็มีดอกไม้ดอกใจ ผีเสื้อเอยผีเสื้อใดอะไรอย่างเงี้ยมาตอมแบบอืมมันสวยมากเห็นแล้วแบบคือมันลงตัว มันเห็นถึงความตั้งใจที่แฟนคลับเขาตั้งใจจะทำให้แอนอรดีในปีนี้จริงๆนะทุกคน มันสวยแบบ โอ้ยสวยอะสวยเปลือกมาก แล้วบอกเลยวินาทีที่แอนเห็นอะแอนยังชอบอะทุกคนแบบมันเซอร์ไพรส์จริงๆ มันสวยจริงๆอะถึงขั้นบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นขอยกเค้กก้อนเนี้ยออกไปข้างนอกอีกรอบหนึ่งได้ไหม เพราะมันสวยจริงๆ สวยแบบ มันน่ารักอะมันไม่มีคำบรรยายอะสวยแบบไม่รู้จะบรรยายยังไงอะคือแบบเราขนาดเราไม่ใช่แอนอะเรายังแบบ เรายังชอบเลยอะเราคิดดูสิทุกคน แอนจะชอบขนาดไหน น่ารักอะอุ๊ย